เมนูมั่วๆ มาอีกแล้วเด้อจ้า วันนี้ก็จะมาแกง กี่หาวทาแกงสิได้วะ แกงมั่วๆ ได้ใจฉันจริง คือคิดเมนูอะไรไม่ออกก็เลยเห็นในข้างๆ ตัวนี่ คือเอามาแกงหมด เห็นหน่อไม้ส้มกับบักแตงค่ะ เลยจัดเลยค่ะ แบบมั่วได้ใจ โอ้ย มีระบาอันนี้ก็ดักเอาเตาตระบาลักกะเด้อ ใส่ไม่ถือครกสักทีแม่จ๋า มือจะลอยไปไหน อ้าว เราก็โขลกไปให้มันละเอียดไปเลยนะคะ โอ้ย อันนี้มันจองโจกลัวเต็มมือเบกเยอะ เหงื่อออกแต่ละทีนี่คือเยอะมาก เข้าครัวแต่ละทีอะ ยิ่งอากาศเบียมไทยเทลังไอละหอมเหงื่อ ไหนๆ ก็ได้เข้าครัวไปแล้วก็รีบทำให้เสร็จนะ มันร้อนมาก ตอนนี้ก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไป หน่อไม้ส้มนี่ทำมานานมากเลยนะเนี่ย ทำตั้งแต่ลงคลิปตั้งแต่สมัยใดดอกจำบ่ได้ ใส่บักแตงลงไปนำ ถ้าฉันได้เข้าครัวคือแบบว่าความมั่วต้องมาจริงๆ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ ป้าว เฮ็ดให้แล้วค่ะ เหงื่อแตกสะๆ แล้วตอนนี้ เด้อ ที่เด็ดสำคัญให้เด้อ สะแนดักจันแรดจอเตา ใส่จิ้งหรีดลงไปโรย จิ้งหรีดไม่ได้เลี้ยงนะจ๊ะ จิ้งหรีดไปจับตามทุ่งนาเลยจ้า คุณแม่นี่แหละเป็นคนไปจับเอง ไข่นี่ อื้อหือ เต็มท้อง สีสันนี่จัดจ้านมากเลยแม่ ทำกับข้าวแต่ละทีนี่เหมือนคนอาบน้ำ มือบ่แบกเยอะ หู แบกเยอะเปรียดขโมยเว้ย พัดลมก็เกิดเองเนาะข้างๆ แต่กระเบิงหมาน อารักนิยมมาตั้งทุกเถอะ โอ้ย ไอ้มันก็เข้าใจเด็กนี่ ตามด้วยลูกโดดลงไปจ้า สเนกระดักอันแนวกระบาลามจอเตาโล อายิโนโมโตะนะ ตามด้วยไผ่ตูดีจ้า ลืมใบแมงลักกี่หาว แม่เอ้ย เอาเอ้ย มือมุกหมด จะรอสะได้ยังจะแน่ <laughs> ผสมผสานขึ้นมา อารักเอ้ย นาจองมอซีกับมอซีเด้อ สูตรบ้านนอกบ้านนาคือเก่า ถ้าฉันได้ทำนี่ต้องมั่วไว้ก่อนจ้า จะบอกเลยว่า กินเบิดทุกคนนั่นแหละ สีเด็กเด้เองนะ พอแล้ว พอแล้ว ขี้เกียจพากย์แล้ว จบค่ะ ก่อนไปนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องแม่เอาบองโอนหลายๆ แม่เวียเอาเวียเด้อ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องสตาร์ทนำแน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ส้มชอบปะแนซันเด้อ โอกาสหน้าพ้อกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ